สวสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ใน Sprunki What the เฮ้ยใครเปิดคลิปเรา เอาล่ะเมื่อกี้มีคนรบกวน <laughs> อ่ะ ตัวแรก โอเลน อ่ะ โอ้โห เอาแล้วแกเป็น คราวนี้ตาไปอยู่ด้านบนฮะ ตาหมุนแล้วอะไรตรงกลาง ตรงกลางคืออะไร โอ้โหเดี๋ยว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 เฮ้ย เห็นไหมน้ำตา น้ำตา น้ำตานะน้ำตาอะไรเนี่ย What คืออะไร Daddy อุ้ย โอ้โห ทำไมแผลเป็นอย่างนี้ เขาติดกับไม้แขวนแล้วฮะ จะไป ฉากอู้ ฉากเหลือแต่ดวงตาแล้วโอ้โห ว่าเตอ อะไรเนี่ย ดวงตา แบบไปฟันบอดอู้ เสียงอะไรเนี่ย ต่อไปอู้ วันนี้ อันนี้เพจอะไรเนี่ยเหมือนเพจอะไรสักอย่างแล้วทำไมมันมีดวงตาเยอะขนาดเนี้ย นี่มันเพจอะไรเนี่ย เอ่อ เพจอะไร อ่ะ อุ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอไปดูก่อนเดี๋ยวขอไปดูออกไปดูเพจก่อนแป๊บเดียวนะเดี๋ยวมา โอเคอันนี้คือ Sprunki phase สิบเก้าฮะโอเคดูเกรโอ้โห โอ้ เกรเสียงอะไรเนี่ย เสียง เบสหรือเปล่าอุ้ย โอ้ เสียงเหมือนเดิม เสียงเคาะประตูเหมือนเดิมอะ ต่อไปการโหนด โอ้โห เหมือนเดิม ทำอะ แต่ reaction เลือดไหลตาม นี่เลย ซอสมะเขือเทศไหล โอ้โห เอ่อโดนตัดศีรษะไปแล้วฮะ โอ้โห โหดเกินโอ้โห นี่ อะไร เสียงพระอาทิตย์มาได้ไง อันนี้มันมันเป็นมันมันก็มาจากพระอาทิตย์นี่มั้ง ไหนดูพระอาทิตย์ดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เนี่ยจริงด้วย แล้วอะไรดำๆโผล่มาเยอะเลยเนี่ย ต่อไป ดูเพลโอ้ อุ้ยดูเพล ดูเพลหัวขาด ไม่ใช่ หน้าหายไปครึ่งนึง เสียงงำเหมือนเดิม อะไรเนี่ย เกมอะไร เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ต้นต้นไม้สีซอสมะเขือเทศมาฮะแวบมา อะไรเนี่ย แล้ว อืม ใส่หมด เสียงอะไร เสียงอะไรอ่ะฟูฟูฟูเดี๋ยวเสียง น่ะไอ้ เสียงอะไรวะ โอ้ เหมือน Sprunki เลย ค่อนข้างเกือบจะเป็น Sprunki เลยอ่ะ อะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เหมือนไอ้เจ้าบัตรตอนเพจหกเลยอะ เฮ้ยอันนี้เจ๋ง แต่ไปไอเดียดีมาก เอาแล้ว เหมือนก้อนเนื้อเต้นได้เลย เจวิน อุ้ย เฮ้ย ตัวนี้ทำดี อืมตาขาวมาเลย เอาไป แบ็ค ไอ้ดีร้องเพลงฮะ เนี่ยมันชอบเป็นอย่างนี้ตลอดนะ <laughs> มันชอบมีลูกลากอะไรเนี่ยเมื่อวานเมื่อกี้ตอนจะเพจหกสิบเก้าเป็น Stickman <laughs> ใครที่ยังไม่เห็นก็กลับไปดูได้ <laughs> เป็นมันเป็น Stickman แล้วโหมดเกมนี่ไม่ต้องไปโกรธเลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็โดนเด้งออกแล้วเข้าใหม่อ่ะนี่ This at the spirit that bird อะไรนะ อ่ะปรับโหมด อ่า red green <laughs> เออ อ่ะงั้นรวมเพลงเลย โอ้ อะไรวะ ดูไม่รู้เรื่องเลย ดูไม่รู้เรื่องแล้วนะ อ่ะเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เราเจอ Easter egg ว่ะ ถ้าเราใส่ไอ้เจ้าตัวเนี้ยปึ๊บ นี่ เห็นไหม นี่ ถ้าใส่อันเนี้ยมันเป็น เดี๋ยวนะ นี่ เนี่ยมันต่อจากไอ้มีดเนี่ย โอเคสำหรับวันนี้ก็พอไว้แค่เนี้ยสวัสดีครับ